ละอองดาว พราวแสงอยู่บนฟ้า
คุณดาวคะ คุณดาวจะมาประจำที่นี่เลยหรือคะ
จ้ะฉันจะมาอยู่ประจำที่นี่
โอ้โห เสด็จต้องทรงพอพระทัยมากแน่ๆค่ะ
ไม่ต้องทำเป็นวีดไว้ตื่นเต้นขนาดนั้นหรอกอุ่นเรือน คุณละอองดาวคะ รีบไปเข้าเฝ้าเสด็จเถอะค่ะ เสด็จกำลังรอคุณอยู่
เชิญครับ
เจ้าไม่ต้องเข้าไปค่ะ
อ้าว ทำไมฉันเข้าไปไม่ได้อ่ะ
เสด็จรับสั่งว่า ขอให้คุณละอองดาวเข้าไปเพียงลำพังค่ะ
อ๋อคือ คุณดาวไม่ต้องเป็นห่วงนะครับถ้าทางเสด็จย่าเนี่ยคงมีเรื่องที่ต้องคุยกับคุณดาวเยอะ เอางี้กันครับคุณดาว เดี๋ยวผมลงไปรอชั้นล่างนะครับ
ละอองดาว มาสิ มานั่งข้างๆฉันนี่ ฉันดีใจนะ ที่เธอจะมาอยู่ด้วยที่นี่ แต่ทำไมตอนแรกเธอบอกว่าเธอจะมาทำงานกับฉันแบบไปเช้าเย็นกลับ แล้วทำไมถึงเปลี่ยนใจมาอยู่ประจำซะล่ะ
หม่อมฉันคิดว่า อยู่ประจำจะสะดวกกว่าแบบไปเช้าเย็นกลับเพคะ
เหตุผลมีเท่านี้เหรอ
หม่อมฉัน อยากจะอยู่รับใช้เสด็จ ที่นี่ด้วยเพคะ
มีเหตุผลอื่นอีกไหม
เพคะ
ฉันเชื่อ ว่าเธอจะต้องมีอะไรปิดบังฉันแน่ๆเลย
หม่อมฉัน รักงานนี้แล้วก็ อยากจะอยู่ทำที่นี่ประจำเพคะ
เอาล่ะ ถ้าเช่นนั้นนะ ฉันจะเรียกพี่ชายเธอมาถามต่อหน้าเลย เพราะเธอกับพี่ชายเนี่ยพูดไม่ตรงกัน
เสด็จเพคะ
ละอองดาว พี่มารับกลับบ้าน
เนียนไปเอาน้ำให้ฉันหน่อยสิ เนียนเอ้ย โอ้โหเนียน แกนี่รู้ใจฉันจริงๆเลยฟ้าหลังฝนอุปสรรคไม่มี
ของผมครับ
เฮ้ย แก นี่แกมาที่นี่ได้ไงวะ
ผมเก่งมั้งครับ <laughs> นี่คุณก็น่าจะรู้นะว่ากรกฎเนี่ยมันไม่ยอมให้คุณน้องสาวมันมาง่ายๆหรอก แล้วผมก็เช่นกัน
พี่ชายเธอเขาขอเธอคืนไปจากฉัน เขาเป็นห่วง เขาไม่อยากให้เธอทำงานนอกบ้าน
อะไรนะเพคะ
ก็ตั้งแต่ที่คุณพ่อสิ้นบุญไป เราก็มีกันอยู่แค่สองพี่น้อง แล้วคุณพ่อนะก็ฝากให้พี่เนี่ยช่วยดูแลเธอ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็เท่ากับพี่เป็นผู้ปกครองเธอโดยตรง แล้วถ้าเกิดว่าพี่ดูแลเธอไม่ดี ใครๆเขาก็จะครหาพี่ได้นะ
ดิฉันดูแลตัวเองได้ ไม่ต้องการให้ใครมาดูแล โดยเฉพาะคุณ
นี่พี่หวังดีกับเธอนะละอองดาว นี่เธอเข้าใจพี่บ้างสิ
ช่างหวังดีกับดิฉันซะทุกเรื่องจริงๆนะคะ
ละอองดาว ในเมื่อพี่ชายเขาเป็นห่วง ก็ทำตามความประสงค์เขาสิ อย่าให้ฉันขึ้นชื่อว่าพรากพี่พรากน้องกันเลยนะ
แต่ว่าหม่อมฉันอยากทำงานอยู่ที่นี่เพคะ หม่อมฉันไม่อยากให้เขาอ้างสิทธิ์ความเป็นพี่ชายหม่อมฉันมาบังคับหม่อมฉันเพคะ
กระหม่อมไม่ได้บังคับนะกระหม่อม เพียงแต่ว่ากระหม่อมเนี่ยไม่อยากให้น้องต้อง ตกระกำลำบากแล้วก็ไม่อยากที่จะให้อยู่ไกลหูไกลตานะกระหม่อม
หม่อมฉันอยู่ที่นี่ไม่ได้ลำบากอะไรเลยเพคะ กลับมีความสุขซะอีกที่ได้อยู่ไกลบ้านบ้าง หม่อมฉันขอยืนยันเพคะว่าจะทำงานที่นี่ต่อไป
กระหม่อมให้น้องทำงานที่นี่ต่อก็ได้กระหม่อมเพียงแต่ว่าอยากจะให้น้องเนี่ยมาทำงานแบบ เช้าไปแล้วก็เย็นกลับนะกระหม่อม แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรกระหม่อม
อ่ะเป็นอันว่า ฉันตัดสินเอง
ทำไมคุณจะต้องมาวุ่นวายกับชีวิตของดิฉันด้วย
ก็ในฐานะที่พี่เป็นทั้งพี่ชายและก็ผู้ปกครองเธอ พี่จะปล่อยให้เธอออกมาอยู่นอกบ้านไม่ได้
ทำไมคุณเป็นคนแบบนี้นะทำไมชอบใช้อำนาจบาตรใหญ่บังคับข่มขู่คนอื่น
รู้ไว้ก็ดีแล้ว ที่หลังจะได้หัดทำอะไรตามใจพี่ซะบ้าง ไม่ใช่เอาแต่ยอกย้อนคัดค้านไปซะทุกเรื่อง
คุณดาว
ตกลงเป็นยังไงบ้างครับคุณดาวฮะ
ละอองดาวจะกลับไปอยู่ที่บ้าน
ปล่อยคุณดาวครับ นี่ คุณดาวจะไม่ไปไหนทั้งนั้นคุณดาวต้องอยู่ที่นี่
นี่แกพูดไม่รู้เรื่องเหรอบอกว่าละอองดาวต้องกลับบ้านไง
ไม่ไปคุณดาวจะไม่ไป
เจ้าคะเจ้า
ไม่ไปไม่ไป
เจ้าก่อนเจ้าพอแล้วค่ะ
ไม่ไป
คุณดาวครับ แล้ว เสด็จท่านว่ายังไงบ้างฮะ
เสด็จบอกว่า ให้ดิฉันทำงานแบบไปเช้าเย็นกลับค่ะ
คุณดาว
แต่ถึงยังไงดิฉันก็ยังมีอิสระที่จะไปไหนมาไหนก็ได้ค่ะ แล้ววันนี้ ดิฉันจะเป็นแบบให้เจ้าวาดภาพทั้งวันเลยค่ะ
บราโว ขอบคุณคุณดาวนะครับ
แต่ว่าพี่ไม่อนุญาต
คุณไม่มีสิทธิ์ห้ามดิฉัน เมื่อกี้นี้คุณรับปากกับเสด็จไว้แล้วนะคะ ไปค่ะเจ้า
พี่น้องสองคนเนี่ยมีอะไรแปลกๆพี่ชายเรียกแทนตัวว่าผมกับเธอ ส่วนแม่น้องสาวเรียกพี่ชายว่าคุณ แทนตัวเองว่าดิฉัน มันมีอะไรขัดขัดอยู่พี่ลึกนะ
นั่นสิเพคะ แล้วก็ดูท่าทางพี่ชายคุณละอองดาว หวงน้องสาวเหลือเกินเพคะ
เด็กสองคนเนี่ย เขามีอะไรลับลมคมในอยู่เบื้องหลังแน่ๆเลย ค่ะ
นี่ แกเป็นพี่ภาษาอะไรวะถึงได้ปล่อยให้คนอื่นเข้ามาเอาตัวน้องสาวไปต่อหน้าต่อตาแบบเนี้ย
อ่ะแล้วแกฉันทำยังไง ในเมื่อละอองดาวก็เป็นใจไปกับไอ้เจ้าสตือนั่นเองอ่ะ
ก็แกแหละทำให้คุณดาวโกรธไอ้เจ้าเขมรมันเลยได้โอกาสทำคะแนนแซงหน้าฉันไปเลยอ่ะ
นี่แกโทษฉันเหรอแกโทษฉันเหรอฮะแกโทษฉันเหรอ
เฮ้ยนี่ ก็ใช่ดิก่อนหน้านี้นะเว้ยฉันว่าคุณดาวเอเดียมาทางฉันมากกว่า แต่เพราะเธอทำปั้นปึงประชดประชันแกฉันเลยพลอยอดไปด้วยเลย
ถ้างั้นนะแกก็ทำอะไรสักอย่างดิฉันจะได้สบายใจสักทีหนึ่งแล้วก็อย่าปล่อยให้เจ้าสตือนั้นมันลอยนวลอยู่งี้
ฉันน่ะทำแน่เว้ย แต่ก่อนอื่นเนี่ยแกนะไปดูแลแม่ฮันนี่แม่ยอดยาใจของแกให้ดีซะก่อนเถอะอย่าให้ไปรังแกคุณดาวอีก คุณดาวเธอใจแข็งจะตายไม่งั้นนะต่อให้สิบทัชชัยก็ไม่ไหวหรอก
รู้นะ
คุณดาวครับคุณดาวทราบไหมครับว่าวันนี้เนี่ยคุณดาวเนี่ยสวยเป็นพิเศษเลยนะครับ แล้วที่สำคัญครับที่ผมอยากจะบอกเนี่ยคือคุณดาวเนี่ยรู้ตัวไหมครับว่าคุณดาวเนี่ยเป็นผลงานชิ้นเอกของพระเจ้าครับคุณดาว ที่สำคัญนะครับอีกอย่างหนึ่ง ผมจะไม่ยอมให้ผลงานของผมเนี่ยไปตกอยู่ในมือใครครับ
เจ้าคะรีบวาดเลยค่ะดิฉันเมื่อยละ
ครับครับครับ ครับ ครับอ๋อได้ครับได้ครับ ผมรีบวาดนะครับ วันนี้คุณดาวนี่น่าจะดูดุไปสักนิดนึงนะครับยิ้มนิดนึงยิ้มนิดนึงนะครับ